ยกนิ้วโป้ง คิมยูคยอม ในคอนเสิร์ต 2025 TRUSTY ENCORE in Bangkok กลับมาไทยรอบนี้ใครๆก็ชมว่าพูดเก่งขึ้นแถมขี้เล่นแล้วยังขี้อ้อนด้วยสำหรับศิลปินหนุ่มเกาหลีที่ชื่อ คิมยูคยอม คิม YUGYEOM หรือยูคยอม GOT7 All Rounder อีกคนแห่งวงการเคป๊อปและเคฮิปฮอปซึ่งความสามารถล้นตัวทั้ง skill dance ที่ไม่จมไม่หาย และไม่อายใครเรื่องร้อง นับเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มแม่ๆ และเหล่านูน่า IGOT7 IGOT7 ชื่อแฟนคลับของวง GOT7 หรือที่แฟนๆ นิยมเรียกว่าอากาเซ่ อย่างไม่ต้องสงสัยงานนี้ยัง สนุกมาก ห้องมาก กับคอนเสิร์ต 2025 ยูคยอมทัวร์ TRUSTY ENCORE in Bangkok 2025 ยูคยอมทัวร์ TRUSTY ENCORE in Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2025 TRUSTY_Encore_in_BANGKOK เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ 15 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาณไบเทคไลฟ์ไบเทคไลฟ์จัดโดย 411 Entertainment 411 Entertainment หรือ 411N ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริ จับมือต้นสังกัด AOMG AOMG และ Wonder Wonder ประเทศเกาหลีใต้ ยูคยอมที่เห็นแฟนๆ ตบเท้าเดินทางมาร่วม support กันอย่างเนืองแน่น ก็ไม่ยอมน้อยหน้าขนการแสดงจัดเต็มที่ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มครบรส แถมขนเพลงจากอัลบั้ม Trust Me มาฝากแฟนๆ ยกอัลบั้มรวมถึงเพลงฮิตจากวง GOT7 และ 2 เพลงใหม่ซึ่งยังไม่ได้ปล่อยอย่างเป็นทางการให้อากาเซ่ได้ฟัง และที่สุดของความพิเศษครั้งนี้เขาเลือกหยิบเพลงจากซีรีส์ไทยที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้อย่างเรื่อง GELBOYS สถานะกักใจ มาร้องให้อากาเซ่ฟังแบบสดๆ ยิ่งกว่าปลาในตลาดอีกด้วย การแสดงคอนเสิร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2025 TRUSTY_Encore_in_Bangkok ครั้งนี้ยูคยอมได้เริ่มต้นโชว์ด้วยเพลงแรก When You Fall ต่อด้วย I Want You Around ก่อนจะเข้าสู่ช่วง talk แรกที่ยูคยอมได้เปิดด้วยคำพูดอ้อนแฟนๆ สุดฤทธิ์สวัสดีครับ ผมเป็นหนุ่มยุคยอมครับ นี่ผมไม่ได้ฝันอยู่ใช่ไหมครับ ทุกคน ทุกคนทำให้ผมมีความสุขเสมอเลยครับ สุดยอดห้องมาก พร้อมพูดเต็มปากเลยว่า Encore สำหรับคอนเสิร์ต TRUSTY มีที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น ไต่ระดับจังหวะกันด้วยเพลง LOLO และ Fire นับว่าเป็นช่วงเปิดคอนเสิร์ตที่เรียงลำดับการแสดงค่อยๆ เรียก Energy จากแฟนๆ ได้อย่างดี มาโยกกันต่อกับเพลง WOOYAYAYA อุยยายา Take You Down All Your Fault เนโจโมซิยา Take It Slow ฮอลายอลเกมซาโกและ Say Nothing ส่วนชีนาวิกนยืนคือเพลงถัดมาที่หนุ่มหล่อเรืองแสงพูดเองเลยว่า เป็นเพลงเท่ๆของเขาที่อยากโชว์ให้แฟนๆได้ชมต่อด้วยเพลงเต้นสนุกๆอย่าง Dance Steppin' และ ชาย บิชชีน่าก่อนจะส่งต่อเวทีและผู้ชมให้สนุกกันต่อกับโชว์ของ DJ Wegun JWEGUN ที่ขนเพลงฮิตจำนวนมากมา mix ให้แฟนๆ ได้ enjoy ไปด้วยกัน กลับมาจอยกับยูคยอมต่อในเพลง Be Alright All About You และ Sweet Life นอกจากนี้ยังโชว์เพลงใหม่ที่ยังไม่ได้ปล่อยอย่างเพลง T t e d Pool และเพลง Set Me Free ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกนอกจากเกาหลีใต้ที่ได้ชมเพลงใหม่ก่อนใคร ไปกันต่อกับเพลง Falling in Love และ Ponytail ก่อนจะอวดอากาเซ่ด้วยเพลงไทยที่จริงใจ ซ้อมกันสดๆบนเวทีไปเลยกับเลิกกักแล้วรักก่อน Red Flag เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง GELBOYS สถานะกักใจ ทำเอาแฟนๆหลงรักในความขี้เล่นของหนุ่ม Green Flag ผู้นี้ไปตามๆกัน มาถึงคิวของเพลง Summer Blue ซึ่งในระหว่างโชว์ผู้ชมจากชั้น2ชวนกันร่อนจรวดกระดาษสีเหลืองส่งต่อความรักมาถึงบนเวที เป็นโปรเจกต์จากบ้านแฟนคลับที่น่ารักมาก โดยยูคยอมก็น่ารักกลับไม่โกงด้วยการเดินเก็บจรวดติดตัวกลับไปเป็นที่ระลึกด้วย จากนั้นฮีเสิร์ฟชุดใหญ่ไล่ไปตั้งแต่ LSOMI Love the Way 1 Minute 1 One Man และ Light บุญบิช พักหายใจกันเล็กน้อยแล้วเข้าช่วง Encore ของคอนเสิร์ต Encore ในครั้งนี้ ยูคยอมหยิบเพลง WUH และเพลงจากวง GOT7 อย่าง 1+1 ก่อนจะขอถ่ายภาพกับแฟนๆ โดยเหล่าอากาเซ่ไทยขอส่งท้ายด้วยเซอร์ไพรส์เป็น fan art บนผืนผ้า ร่วมด้วยป้าย สโลแกนที่เขียนข้อความว่าอูลายุนแฮงซังยุกยอมมุนจิดาลิโกอิโซโย พวกเรารอคอยยูคยอมเสมอ รวมถึงคลิปวิดีโอสัมภาษณ์น่ารักๆจากอากาเซ่ทั้ง 383 คนตามด้วยเซอร์ไพรส์คลิปวิดีโอจากทีมงานเกาหลีซึ่งได้แอบถ่ายทำกันในระหว่างเตรียมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นั่นเอง ยูคยอมหยิบเพลง Hard Carry มาปิดท้ายคอนเสิร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2025 TRUSTY_encore_in_Bangkok โดยมีเหล่าทีมงานเกาหลีรวมถึง CEO กึ้งขึ้นเวทีมาหยอกหยอกศิลปินอันเป็นที่รักด้วยการรุมสาดน้ำฉ่ำเย็นสนุกสนานกันไป ยังไม่จบง่ายๆเขาแถมเพลง OOOWEE ที่เคยได้ร่วมงานกับศิลปินไทยอย่าง F Hero และ TWOPEE และเพลงล่าสุดของวง GOT7 อย่าง Python เป็นความสนุกเต็มอิ่มตลอด 2 ชั่วโมงเต็ม ปิดท้ายด้วย big surprise จาก YUGYEOM ทุกคนครับ เดี๋ยวจะกลับมาในฐานะคอนเสิร์ตของ GOT7 นะครับ spoil ตูมใหญ่กรี๊ดสนั่นไปทั้งฮอลล์ดอกจันดอกจันเตรียมพบกับคอนเสิร์ต GOT7 ณ ราชมังคลากีฬาสถาน เร็วๆนี้ดอกจันดอกจันส่วนจะจัดขึ้นเมื่อไรสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Official Social Media ของผู้จัดงาน @411n ทุกแพลตฟอร์ม